ใต้ร่มกาสะลองน้องพี่ เขียวขจีกว้างใหญ่ไพศาล ดอกใบ สมงามงามตระการ สุขสราญเจือจุนอบอุ่นใจ
วิทยาการจัดการประสานศาสตร์ นำพาชาติเรื่องรองพองใส
มุ่งมั่นพัฒนาท้องถิ่นไทย ร่วมใจเสริมสร้างสังคม
กล้าแกร่งในงานวิชาการ เชี่ยวชาญสามารถเหมาะสม
มีความรู้มีจรรยานานิยม ชื่นชมความรักสามัคคี
ไม่เหนื่อยหน่ายแม้งานโหมกระหน่ำใช้คุณธรรมนำพาสร้างศักดิ์ศรี ขอพรองค์พระพุทธบารมี ปกปักภักดีเราอยู่คู่ไทย
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่กับน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางคณะวิทยาการจัดการวันนี้น้องเป็นตัวแทนของนักศึกษาในหลักสูตรนี้ได้มาขอบคุณลุงแดงที่ได้ไปเป็นวิทยากรในหัวข้อคนสำราญงานสำเร็จซึ่งเป็นกิจกรรมที่น้องๆได้รับมอบหมายจากท่านอาจารย์ให้มาจัด ผลการดำเนินงานที่มาที่ไปของโครงการนี้เป็นอย่างไรเราไปฟังจากน้องทั้งสองคนและท่านอาจารย์ผู้ที่เป็นผู้ประสานวิชาให้กับน้องๆเพื่อได้ฝึกฝนและจะได้นำไปใช้หลังจากจบการศึกษาไปแล้วอย่างมีคุณภาพเพื่อให้งานได้ผลคนทำงานมีความสุขและคนสำราญงานก็สำเร็จ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูนางสาวศิริญญาราชเครือนะคะ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ ต้องขอบคุณรองอธิษฐานวงใหญ่ค่ะ ที่มาเป็นวิทยากรให้เรานะคะ และก็งานวันนี้นะคะจัดเพื่อวัตถุประสงค์ เพื่ออยากให้ นักศึกษาที่จบไปได้รู้ถึงว่าการทำงานอย่างไรให้มีความสุข และในอนาคตจะต้องทำงานอย่างไรให้มีความสุขค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูนางสาวปากามาศวงศ์จากคำนะคะ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าอบรมครั้งนี้นะคะ ได้รู้ว่าการทำงานอย่างไรนะคะ ให้มีความสุขแล้วก็มีการลดความเครียดในการทำงานอย่างไรค่ะ แล้วก็เราสามารถนำสิ่งที่ลุงแดงท่านสอนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้มากเลยค่ะ อย่างเช่นการทำงานนะคะ แล้วก็การเรียนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุตินันท์ มงคลชัย ชั้นปีที่ 2 นะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ ต้องขอกราบขอบคุณลุงแดงนะคะ และพวกพี่ๆนะคะ เพราะมาได้สังเกตการณ์ให้น้องปี 2 ได้รับชมเรื่องคุณธรรมค่ะ แล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ
จากที่สาขาวิชาการจัดการคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาการพัฒนาบุคคลและการฝึกอบรม ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนของสาขาวิชาการจัดการเรามุ่งเน้นให้นักศึกษารู้ชัดปฏิบัติจริงได้นะคะ นักศึกษาจึงได้จัดโครงการฝึกอบรม ในเรื่องคนสำราญงานสำเร็จ ในการจัดอบรมครั้งนี้ได้รับเกียรติและความอนุเคราะห์เป็นอย่างดียิ่งจากท่านวิทยากร ท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปาง ท่านอธิษฐานวงใหญ่นะคะ ท่านได้ให้แนวคิดได้ให้ความรู้สำหรับผู้เข้าอบรม กิจกรรมในการอบรมตลอดระหว่างการอบรมทำให้ผู้เข้าอบรมได้รับความสนุกสนาน แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติจริงได้เลยในทันทีนะคะ สิ่งที่ผู้เข้าอบรมได้เรียนรู้ทำให้เกิดความสุขในการทำงาน แค่นั้นยังไม่พอค่ะ ความสุขแล้วความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วย ถ้าหากว่าทุกคนได้นำแนวทางที่ท่านวิทยากรได้ให้ในวันนี้นะคะ ดิฉันในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการและอาจารย์ในสาขาวิชาการจัดการคณะวิทยาการจัดการทุกท่านนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านวิทยากรนะคะ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางท่านอธิษฐานวงใหญ่ ไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับและนี่ก็คือความรู้สึกจากน้องๆนักศึกษาที่ได้ร่วมทำกิจกรรมในวันนี้และท่านอาจารย์ผู้ที่เป็นผู้ประสานวิชาให้กับน้องๆโปรดติดตามผลงานของน้องๆนักศึกษากลุ่มนี้กันต่อไปนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
ขอพรองค์พระพุทธบารมี ปกปักรักเราอยู่คู่ไทย